สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ น้องนาตยาพี่วาสนา Family นะครับ จะพาพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ไปชมสวนอาหารของน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ เพราะว่าในเขตในเมืองนี้ก็ อาหารหมดแล้วครับ ดูครับเขาเอาแมคโครเอาอะไรมาปาบมาปิดหมดแล้วครับ นะครับสวนอาหารน้องนาตยาพี่วาสนาเดี๋ยวนี้จะเป็นตึกเป็นอะไรไปหมดแล้วฮะ จะต้องเดินทางไปไกลหน่อยฮะ เขตจังหวัดระยองเหมือนเดิมนะครับแม่ๆครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้วครับก็สายสายแล้วฮะ สายก็ต้องไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ อ่าก็ ว่างครับวันนี้ว่างแล้วฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ แม่ๆทุกๆคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับโอ้โหว่างหมดเลยครับพัทยานะฮะ เขตพัทยาว่างมากนะฮะ ดูครับรถจากที่เยอะๆนะฮะ เป็นไม่มี รถไม่มีอะไรเลยฮะ เงียบมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่สวนอาหารน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงป่าหญ้าแล้วนะครับ เขตจังหวัดระยองครับ เขตจังหวัดระยองนะครับ มีแต่หญ้าเลยครับ จอดอยู่ตรงหัวสะพานนะครับ ตามไปหาแม่ควานกันครับ เบิ่งทางลงพี่น้อง ลงได้บ่นี่ โอ้ยสิแบกขึ้นได้บ่เนาะโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้ครับสายบุกครับสายบุก แม่ควาน ฮัลโหล
ค่ะ วันนี้เรามาได้
มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยครับ
มากเลยค่ะ จะไกลแต่ก็คุ้มนะคะ
สวยๆครับสวยๆครับ
ไกลแต่คุ้มค่ะ ก็จะมี
คุ้มอยู่ครับแต่ว่าเวลาแบกแล้วครับ
อันนี้แม่ควานก็ไม่รู้นะคะแม่ควานไม่ได้แบก ขอให้ได้ตัดหญ้าสวยแม่ควานก็สดชื่นค่ะ สู้ๆ
แต่ก่อนก็มาเอาที่นี่ประจำนะครับ จะมาได้เฉพาะ หน้านี้นะครับ เพราะว่า อยู่แถวเขตพัทยาเขาก็ รื้อหมดแล้วครับเขารื้อหมดแล้วนะครับ แดดแรงมากครับแม่ๆครับ แดดแรงจริงๆครับ สู้แดดไม่ไหวครับ แต่ก็เพื่อสองสาวนะครับ วันนี้ก็คงจะ ได้แค่นี้นะครับหญ้านะครับ เพราะว่าสู้แดดไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โห หญ้าสวยมากครับ ตามแม่ควรไปครับ ไปเก็บผัก มีผักด้วยนะครับแม่ๆครับ เขาเรียกว่า ผักปังครับโอ้ ดูทางเข้าครับ ไม่ไม่ควรกล้าเข้ามา โอ้โห ใจเด็ดจริงๆครับ พ่อควรยังไม่กล้าเดินเข้ามาคนเดียวเลยครับ ผักอะไรครับแม่ควรครับ
ผักกูดค่ะ
ฮะ
ผักกูดสวยมากเลย เอาไปผัดเย็นนี้จ้าอาหารเย็นนี้นี่เดี๋ยวพ่อ
จะหายใจ หายใจแรงนิดนึงนะครับ
สวย
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ได้อาหารเย็นแล้วครับ ทานผักเยอะๆนะครับ
สวยสวยพ่อ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองดอกสามดอก ครับ ผัดน้ำมันหอยครับแม่ๆครับ
อืมผัดน้ำมันหอยเก็บเอาแต่เลือดอ่อนๆไป
ยาเหลือเยอะครับ แต่สู้แดด
เราก็มาแต่เช้าวันหลังมาแต่เช้า
สู้แดดไม่ไหวครับ ต้องมาต้องมาถึงนี่สว่างนะครับ
เมื่อเช้าฝนตกด้วยแหละ
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ ดูผักสวยๆครับแม่ๆครับโอ้ย ดู ทางเข้าหมู่บ้าน <laughs> เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับ ไม่รู้ว่าตรงที่สาวๆอยู่จะแห้งหรือเปล่า คงย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง
อยู่ที่เดิมนั่นแหละน่าจะแห้งแล้วป่านนี้
เพราะว่าถ้าแฉะมากครับน้องกวางทำความสะอาดให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลื่นล้มนะฮะ เพราะว่าฝนตกมาลื่นจริงๆนะครับ ในนี่นะครับ ลื่นจริงๆนะครับ
ถ้าตกแรงไม่เท่าไหร่นะพ่อเนาะถ้าตกแรงน้ำมันจะไหล
ใช่ครับถ้าตกแบบเบาๆแล้วก็ นานๆนี่ แฉะมากครับ ต้อง ต้องเอาไปไว้ตรงร่มนู้นก่อนครับ ให้มันแห้งสนิทดีกว่าเนาะ โอ้ ต้อนรับแล้วครับ ต้อนรับแล้วฮะ ต้อนรับแล้วครับ
เมื่อเช้าพ่อไม่ได้บอกเหรอ
ไม่ได้บอกครับ
โอ้ยลูกถามลูกถาม
ครับมาตัดหญ้ามาตัดหญ้า
ว่าไงลูกอืม ไปตัดหญ้ามา ดีใจทั้ง น้องหมาดีใจทั้งนาตยาพี่วาสนาเลยนะคะ เฉอะแฉะมากๆเลย <laughs> ดูพี่วาดนะคะดูพี่วาด จ้าไปเอาหญ้ามาให้อีหลา
เอากล้วยไปให้พี่วาสนาหน่อยน้องเจ๋ง กล้วยไปให้พี่วาสนาหน่อยไป
ก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่นิดละค่ะแฉะเลยนะคะถ้าตกแรงถ้าตกแรงน้ำมันจะไหลผ่านแต่ถ้าตกแบบ เมื่อคืนก็ตกตกทั้งคืนนะคะตกไปไม่ไม่ได้ปล่อยก็ตกตกมาประมาณนึงแต่ว่าไม่นี่นะคะ
มีของมาฝากด้วยจ้า
อันนี้คุณพ่อก็
สวัสดีจ้าโอ
แวะซื้อกล้วยมาให้ด้วยนะคะ
้
โอ้เด็กกล้วยหวีใหญ่เลย โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
จะต้องไปไว้ร่มนู้นก่อนครับต้องทำความสะอาดตรงนี้
ก็จะแฉะๆนะคะ แดดส่องเดี๋ยวสักพักก็น่าจะแห้งนะคะ เมื่อคืนก็ยังไม่ได้เก็บนะคะน้องกวาง ก็บอกน้องกวางไว้นะคะเพราะว่ามัน หนักนะคะหนักลูกหนักเพราะมันแฉะ ก็ได้อาหารเยอะเลยค่ะ
คือ
ให้กล้วยมาฝาก ก็เป็นหญ้าที่ไปตัดมานะคะได้ต้นเต่าลังด้วยนะคะ จ้า เป็นสับปะรดนะคะอาหารน้องนาตยา
ทำแกง ทำแกงฟักทองให้หนูกินหน่อยนะ
โอเคครับนี่นะคะ ก็มีต้นเต่าลังนะคะ นี่อาหารน้องนาตยาพี่วาสนา ก็จะทานได้สองวันนะคะ ได้เต่าลังมาด้วยนะคะเต่าลังมาให้ทานด้วยเปลี่ยนอาหารนะคะ ไปเอาเข่งมาเก็บไปลูกไป แดดแรงมากเลยค่ะ แม่ ได้เนื้อเก็บออกกะสิแหงอยู่หรอวะ ให้พี่นาตยาทานหน่อยลูก ไหนลองให้พี่อย่าเอาให้พี่กินเลยเอาให้เลย ก็ได้ฟักทองด้วยนะคะได้ฟักทอง นี่ โอ้แสบคักแสบคัก เมื่อคืน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะก็เช้ายังตกอยู่นะคะ
นาตยากินไหม
นาตยาขอบคุณค่ะสวยๆยังไงลูก ขอบคุณค่ะ
ไหนอีก
เอาให้พี่เลย ไปพี่วาดด้วย โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะก็ฝากรับชมกันเยอะๆด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะเพื่อในการทำคลิป YouTube ต่อๆไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ <laughs> อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรโดดเด่นนะคะก็มาถ่ายทอดนะคะชีวิตประจำวันในการเลี้ยงดูน้องช้างให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะฝากสองสาวและครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายยังไง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะ เสียงหวานด้วยสวยๆยังไง สวยๆเก่งจังเลยสวัสดีค่ะ